มีเรื่องเล่าว่ามีพระเฒ่าองค์หนึ่งได้เคยเข้าไปทดสอบวิชาหลวงปู่ศุขถึงวัดปากคลองมะขามเฒ่า พอพระเฒ่าเข้าไปถึงหลวงปู่ศุขจึงเอ่ยถามว่าท่านมาจากที่ไหนครับพระเฒ่าเอ่ยตอบว่าผมมาจากนครเวียงจันทร์ครับหลวงปู่ศุขถามต่อไปว่าท่านมีภารกิจอันใดให้ผมรับใช้ครับ พระเฒ่าตอบว่ากระผมอยากรู้ว่าสมภารเจ้าแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าเก่งดังที่เขาเลื่องลือไหม พอหลวงปู่ศุขฟังจบเท่านั้นท่านหันไปรูดเสกใบมะขามพร้อมตอบไปว่าผมขอโทษนะครับหลวงปู่ศุขได้ขว้างใบมะขามออกไปกลายเป็นต่อแตนบินพุ่งเข้าใส่พระองค์นั้น พระเฒ่าองค์นั้นได้ยกมือขึ้นมารับต่อแตนแทนที่ต่อแตนจะบินเข้าไปต่อยพระเฒ่าองค์นั้น แต่กลับเข้าไปอยู่ในมือและกลายเป็นใบมะขามเหมือนเดิมหลวงปู่ศุขเลยเอ่ยถามว่าไม่ทราบว่าท่านเป็นใครโปรดเมตตาต่อข้ากับผมด้วยครับ พระเฒ่าตอบด้วยความเคารพเช่นกันว่ากับผมคือสำเร็จลุนครับหลวงปู่ศุขพนมมือทำความเคารพและกล่าวไปว่ากระผมได้ยินแต่ชื่อเสียงเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้เองเหมาะสมแล้วที่ชื่อสมเร็จลุนจริงๆหลวงปู่พรหมมาได้เล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่ง สำเร็จลุน จะเดินทางโดยสารไปกับเรือกลไฟฝรั่งแต่ฝรั่งไม่ยอมรับท่าน เพราะเห็นว่าในเรือมีผู้โดยสารเต็มไปแล้วและส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงด้วยฝรั่งจึงไม่รับท่าน กับสามเณรพรหมมาผู้สะพายย่ามให้ พอเรือกลไฟฝรั่งออกไปไม่นาน เรือก็กลับถอยมาเองหยุดตรงหน้าท่านลูกศิษย์ของท่านที่ข้ามมาฝั่งไทยและเป็นที่รู้จักคือหลวงปู่พรหมมาเขมจาโรจังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่คำคณิงวัดถ้ำคูหาสวรรค์และยังมีอีกหลายองค์ที่เป็นฤาษีส่วนมากลูกศิษย์ของท่านจะหลบอยู่เงียบๆไม่ค่อยมีใครรู้ยังมียาท่านสวน แห่งวัดนาอุดมอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีที่เป็นศิษย์ของหลวงปู่สำเร็จลุนอีกหนึ่งท่าน สำเร็จลุนเป็นพระมหาเถระนามกระเดื่องด้านผู้ทรงอิทธิฤทธิ์มีมหัศจรรย์ในตัวเองคล้ายๆกับสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร สมัยนั้นสำเร็จลุนเป็นพระมหาเถระชาวเมืองจำปาสักเป็นศิษย์ของพระครูโพลเสม็ด ยาคูขี้หอมผู้มีความชำนาญในการเดินเรื่องธาตุและกสิณสำเร็จลุนได้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้คนเห็นหลายครั้ง ท่านเป็นหนึ่งในพระอภิญญา ที่มีความเข้าใจกันว่า ท่านคือหลวงปู่เทพโลกอุดรก็คือสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักสำเร็จลุนนั้นท่านเป็นพระผู้ทรงอภิญญา มีปฏิปทาทางพระโพธิสัตว์ หวังพุทธภูมิเป็นเบื้องหน้า คือท่านไม่ได้หวังเอาพระนิพพานในชาติปัจจุบันแต่ท่านจะหวังสำเร็จเป็นพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในภายภาคหน้า